ซึ่งการทำคอนเทนต์เนี่ยผมอยากจะบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ผิด แต่มันเป็นแค่เครื่องมือ ไม่ใช่หัวใจของธุรกิจ เพราะคอนเทนต์เนี่ยมันมีหน้าที่แค่จะดึงดูดความสนใจของคน สื่อสารในสิ่งที่เรามีที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยออกไปให้คนเห็น แต่มันไม่ได้มีหน้าที่รักษาลูกค้า สร้างระบบ หรือทำให้ธุรกิจเราสามารถเติบโตได้ในระยะยาวนะครับ เพราะหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยมียอดวิวหลักล้าน แต่ยอดขายไม่โตก็มีเยอะแยะ ผมเจอมาเยอะนะครับ ธุรกิจที่เน้นยิง ad ทำคอนเทนต์แต่ระบบ Operation หลังบ้านที่ใช้รองรับลูกค้า แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ สุดท้ายก็มีลูกค้าเข้ามาจริง แต่ลูกค้าที่ไหลออกเนี่ยเร็วกว่า แล้วแบบเนี้ยธุรกิจจะไปต่อได้ยังไงจริงไหมครับ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับว่า เฮ้ยคุณโจอยากจะให้ผมเลิกทำคอนเทนต์เลยเหรอ ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่ความหมายของผม เพราะสิ่งที่ผมอยากจะให้เข้าใจใหม่ก็คือว่าเราต้องวางน้ำหนักของการทำคอนเทนต์ใหม่ ให้มันได้สัดส่วนที่พอดีกับระบบของการตลาดทั้งหมดครับ เพราะในมุมของผมเนี่ยผมมองว่าการทำคอนเทนต์มันควรจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินนี้ของพลังการตลาดทั้งหมด อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันควรจะอยู่ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาระบบหลังบ้าน พัฒนาประสบการณ์ของลูกค้า และขยายในจุดขายอื่นๆที่มันมีชั้นเชิงกว่าแค่การทำคอนเทนต์ครับ เพราะอย่างในตลาด Premium Mass หรือตลาด High Trust Segment ที่มันจำเป็นจะต้องมีความน่าเชื่อถือสูงๆเนี่ยลูกค้าไม่ได้ซื้อแค่ความดังเพียงอย่างเดียว แต่เขาซื้อเพราะความมั่นใจ ในลักษณะของตลาดแบบเนี้ยทำคอนเทนต์อย่างเดียวมันไม่พอ เราต้องสร้างหลักฐานเชิงกายภาพด้วย เช่น การเปิดสาขา มาตรฐานในการบริการ การสร้างรีวิวจริงจากลูกค้า หรือแม้แต่ความเสมอต้นเสมอปลายในคุณภาพที่ลูกค้าเนี่ยเขาสามารถสัมผัสได้จริง ๆ เพราะในสายตาของลูกค้าในตลาดเขามองว่าแบรนด์ที่ขยายได้คือแบรนด์ที่สามารถเชื่อถือได้ คนที่ทำคอนเทนต์ได้เก่ง ถ้าร้านเปิดแค่สาขาเดียวเล็ก ๆ แต่คู่แข่งที่เขาอาจจะพูดไม่เก่งเลย เขาเปิดไปแล้ว ห้า สาขา ในทำเลที่เหมาะสมด้วยเนี่ยลูกค้าก็จะมองทันทีนะครับว่าคู่แข่งของเรายิ่งใหญ่กว่า เขามั่นคงกว่าโดยอัตโนมัติทันที ดังนั้นผมอยากจะให้มองนะครับว่าคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ไมโครโฟน แต่สิ่งที่ทำให้เสียงของเรามีพลังที่สุดเนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของไมโครโฟนมากกว่า ดังนั้นเราทำคอนเทนต์ต่อได้ แต่อย่าไปโฟกัสพลังงานส่วนใหญ่ที่มันครับ เพราะส่วนมากธุรกิจที่มาในทิศทางเนี้ยมันมักจะไปไม่รอดในระยะยาว